ปรมาจารย์โฆษณาอย่างลีโอเบอร์เน็ตเคยกล่าวไว้ว่า เมื่อคุณมุ่งหมายที่ดวงดาว คุณอาจไม่ได้ดวงดาวสักดวง แต่คุณจะไม่เจอโคลนเต็มมือเช่นกัน ชายหนุ่มคนหนึ่งใฝ่ฝันอยากเป็นนักแสดงมาตั้งแต่บวชเป็นเณรตัวเล็กๆ จนชีวิตได้ย้ายตัวเองจากบ้านนอกคอกนาอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาบวชเรียนที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร เที่ยวเขียนจดหมายเพื่อพาตัวเองไปสมัครเป็นนักแสดงหลายที่ แต่ถูกปฏิเสธทุกครั้ง จนได้พบกับผู้ใหญ่ใจดี ให้โอกาสพาไปรู้จักกับทายาทเจ้าของบริษัทสร้างหนังยักษ์ใหญ่ยุคนั้นละโวภาพยนตร์ ตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่กับผู้กำกับรุ่นใหม่ไฟแรงท่านนี้ เขาได้เป็นอย่างมากแค่ตัวประกอบเล็กๆ ไม่มีบทพูดด้วยซ้ำวันหนึ่ง ขณะที่เขากลับจากกินข้าวเที่ยง ผู้กำกับท่านนี้ได้เรียกไปพบโดยด่วน บอกกับเขาว่า นับจากวันนี้จะปั้นให้เขาเป็นพระเอกที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และได้รับรางวัลตุ๊กตาทองมากกว่าดาราชายคนหนึ่ง ที่ผู้กำกับท่านนี้เพิ่งทะเลาะกันไปหยกๆในช่วงระหว่างที่เขาพักไปกินข้าวเที่ยงพอดี ผู้กำกับท่านนั้นคือหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลหรือท่านมุ้ย และชายหนุ่มคนนั้นก็คือสรพงศ์ชาตรี หากไม่ได้ไปเป็นเด็กตัวประกอบในกองถ่าย และหากวันนั้นท่านมุ้ยไม่ได้ทะเลาะกับพระเอกชัยยาสุริยัน บางทีป่านนี้โลกภาพยนตร์ไทยอาจไม่มีพระเอกชื่อสรพงศ์ชาตรี ชายหนุ่มคนหนึ่งใฝ่ฝันอยากเป็นนักแสดงมาตั้งแต่บวชเรียนอยู่ที่บ้านนอก จนกระทั่งได้เดินทางมาจำพรรษาที่วัดในกรุงเทพทำให้ได้เปิดหูเปิดตาเปิดโลกเปิดวงการที่เขาใฝ่ฝัน และแล้ววันหนึ่ง ผู้กำกับรุ่นใหม่ไฟแรงคนนั้น ต้องการพบตัวตามที่ได้รับปากจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งไว้ ชายหนุ่มคนนั้นอุตส่าห์ทุบกระปุก ซื้อเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนสั้นตัวใหม่ พร้อมเนคไทราคาถูกแสนถูกในสายตาคนอื่น แต่มันแพงแสนแพงในสายตาของเขา เขาพยายามแต่งตัวให้ดูดีที่สุดเท่าที่ชีวิตเด็กวัดคนหนึ่งจะทำได้ เพื่อนั่งรถเมล์ไปพบกับผู้กำกับหนุ่มไฟแรงคนนั้น พอไปถึงผู้กำกับกำลังกำกับหนังเรื่องหนึ่งอยู่พอดี แล้วหันมาถามชายหนุ่มว่ากระโดดน้ำได้ไหม ชายหนุ่มค้อมศีรษะ แล้วตอบว่าได้ครับ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ผู้กำกับก็สั่งให้เขากระโดดน้ำตูมลงไปเลย เพื่อช่วยเด็กตกน้ำคนหนึ่ง นี่เป็นฉากเล็กๆธรรมดาธรรมดาของหนังเรื่องหนึ่ง แต่ที่ไม่ธรรมดาคือชายหนุ่มคนนั้น โดดน้ำลงไปพร้อมชุดหล่อที่สุดในชีวิตของเขา ผู้กำกับหนุ่มไฟแรงคนนั้นคือ ท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ชายหนุ่มคนซื่อคนนั้นก็คือสรพงศ์ชาตรี หากชายหนุ่มถอดใจตั้งแต่วันนั้น หันหลังให้กับความฝันที่อยากเป็นนักแสดงอย่างท้อแท้ถดถอย บางทีป่านนี้โลกบันเทิง อาจไม่มีนักแสดงชื่อสรพงศ์ชาตรี เราเรียกเรื่องแบบนี้ว่า ดวง เราต่างเชื่ออย่างสนิทใจว่ามันเป็นเรื่องของอำนาจเหนือธรรมชาติ ที่ขีดเส้นกำหนดชะตาให้ใครคนหนึ่ง ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว แต่ถ้าเราตั้งสติและมองให้ดีในอีกมุมหนึ่ง แม้สรพงศ์ชาตรีจะไม่ได้พบกับผู้กำกับฝีมือขั้นเทพอย่างท่านมุ้ย เขาบุคลิกดี หน่วยก้านดี เป็นคนกัดไม่ปล่อยกับความฝัน และยังมุ่งมั่นอยากเดินตามฝัน เขาก็มีโอกาสที่สักวันหนึ่งจะต้องเดินไปชนคนซึ่งเปิดโอกาสให้กับเขาได้เป็นนักแสดง ได้เป็นพระเอกในโลกบันเทิงจนได้ นี่ไม่ใช่อำนาจพิเศษใดๆ มันเป็นเพียงจังหวะของเวลาและเหตุการณ์มาแตะกัน นี่จึงไม่ใช่แค่ดวง แต่มันคือโอกาส โอกาสที่คนคนหนึ่งพยายามสร้างมันขึ้นมาด้วยแรงใจใฝ่ฝันของตัวของเขาเอง และโอกาสไม่ใช่เหตุปัจจัยเดียวที่ทำให้ใครคนหนึ่งประสบความสำเร็จ มันไม่อาจทำให้ใครคนหนึ่งกลายมาเป็นนักแสดงมีชื่อเสียงได้ มันต้องอาศัยปัจจัยอีกอย่างหนึ่งคือความสามารถ ความสามารถคือสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเอง พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อไม่มีทางให้สร้างทางขึ้นมาเอง ลองคิดดู สมมุติว่าสรพงศ์ชาตรีไม่มีความสามารถด้านการแสดง acting ไม่เป็น วางท่าทางและแสดงอารมณ์ผ่านสีหน้าและแววตาไม่เป็น ต่อให้เขามีวาสนาได้ผ่านพบกับผู้กำกับยอดฝีมือทั้งโลก ก็รับรองได้ว่าไม่ได้เกิดแน่ๆ เพราะมีโอกาสแต่ไม่พร้อมรับ ฟ้าเปิดตอนที่เราไม่พร้อม ก็มีค่าเท่ากับฟ้าปิด ดวงดีเกิดขึ้นได้กับคนที่พร้อมรับโอกาสเท่านั้น เตรียมตัวให้พร้อม ฝึกซ้อมให้หนัก ถักใบเรือรอลมไว้เถิด โอกาสแจ้งเกิดเกิดได้เสมอ หากเราพร้อมตั้งแต่อยู่ในมุ้ง สรพงศ์ชาตรีคืออีกหนึ่งตัวอย่างของผู้พร้อม ตั้งแต่ยังไม่มีใครเห็น ตั้งแต่โลกยังไม่รู้จัก สรพงศ์ชาตรี เกิดเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2493 ธาตุขันธ์คืนสู่ธรรมชาติ ดวงจิตเดินทางสู่สรวงสวรรค์ เมื่อเวลาประมาณ 15 นาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ 10 มีนาคม 2565 ขอกราบคารวาลัย พระเอกตลอดกาล